ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมนั้นนะครับก็คือดาวราหูนั่นเอง การที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ถือได้ว่านะครับอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตัวตนของคุณนั้นจะมีโอกาสได้ค้นหาตัวเองได้เจอ เรียกได้ว่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณก่อนหน้านั้นนะครับมันจะถูกราหูนะครับในการแก้ปัญหาได้อยู่เช่นเดียวกัน ราหูนะครับไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ในจุดที่ร้ายเสมอไป เขาก็จะมีจุดในการที่จะทำให้คุณเองนั้นได้นะครับในรูปแบบของการคิดนอกกรอบ หรือรูปแบบของชีวิตในการได้ค้นหาโอกาสต่างๆใหม่ๆให้กับตัวของคุณเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวของราหูที่กุมดวงชะตาของคุณเป็นเกษตรตรงนี้ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่จะมีแรงกระตุ้นให้คุณเองนั้น เริ่มมีไฟในการขับเคลื่อน และก็ค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่เนื่องจากว่าในช่วงเวลานี้ครับมีดาวเสาร์เกาะกุมดวงชะตาของคุณอยู่ด้วย มันก็อาจจะทำให้คุณเองนั้นนะครับอาจจะมีอุปสรรคภาระปัญหาต่างๆให้คุณต้องกังวลใจ ให้คุณต้องเครียดง่าย ให้คุณต้องเจอกับอุปสรรคได้ง่ายนะครับหรือได้เยอะเลยทีเดียว ดาวเสาร์เองนะครับก็ถือว่าเป็นอิทธิพลของการที่จะเป็นบททดสอบต่างๆให้กับชาวราศีกุมนั่นเอง มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองนั้น มักจะเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่จะต้องเข้ามาในรูปแบบที่จะต้องทำให้คุณเองจะเหนื่อยจะยากจะฝ่าฟัน หรือนะครับจะต้องมีอุปสรรคเกิดขึ้นก่อนนั่นเอง ทำให้ชาวราศีกุมในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูไม่ราบรื่นนักนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นมันไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่อย่างแน่นอนทุกก้าวของคุณนะครับที่มันดูเป็นอุปสรรคสุดท้ายก็สามารถผ่านไปได้ทุกย่างก้าวได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถือได้ว่านะครับด้านการงานของคุณลงตัวดีมากด้านการงานของคุณจะมีโอกาสที่ดีด้านการงานของคุณจะมีความสำเร็จที่ดีมากเพราะเนื่องจากว่าไม่ใช่อังคารเท่านั้นนะครับที่อยู่เป็นเกษตรรวมถึงดาวศุกร์เองก็อยู่ในกรรมะการงานอีกด้วยรวมถึงอาทิตย์เองก็อยู่ในกรรมะการงานอีกด้วยเรียกได้ว่าราศีกุมในช่วงเวลานี้การงานของคุณจะโดดเด่นการงานของคุณจะลงตัวการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าการงานของคุณจะมีรูปแบบของความสำเร็จที่เป็นชิ้นเป็นอันได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ของคุณนั้นการงานทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มลงตัวดีมากๆกันเลยทีเดียวคุณเองนะครับจะสามารถขยับขับเคลื่อนมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ซึ่งถึงแม้นะครับในวันที่หกธันวาคมอังคารเองซึ่งถือว่าเป็นดาวกัมมะการงานจะโคจรออกมานะครับแต่มันก็เปรียบเสมือนกับอังคารเองนั้นก็ยังติดตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่ความหมายของอุจจาวิราชก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีและแถมยังอยู่ในเรือนของพฤหัสอีกด้วยก็ยังถือว่าให้คุณแก่ดวงชะตาอย่างต่อเนื่องทำให้การงานของคุณนั้นนะครับยังดีอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพฤหัสบดีเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริ จึงต้องบอกว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวด้านการเงินอยู่ในอริแบบนี้เท่ากับว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากอยู่ๆมันก็มีเหตุจำเป็นนะครับที่จะต้องมีจุดของการที่จะต้องจ่ายออกไป ทำให้คุณเองนั้นนะครับจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เก็บเงินไม่ได้เลยช่วงเวลานี้เก็บเงินไม่อยู่เลยหรือใครนะครับที่ไปพัวพันเกี่ยวกับภาวะหนี้สินก็จะหลัดออกมายากสักหน่อยเพราะมันเป็นประเด็นของการที่การเงินโคจรเข้าอยู่อริมันก็จะมีประเด็นในเรื่องราวของการสร้างหนี้ได้ง่ายมากหรือพัวพันกับภาระหนี้สินที่จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจได้อย่างต่อเนื่องได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่าข้อดีก็มีอยู่ครับพลังของพฤหัสนะครับยังไงก็คือพฤหัสเรียกว่าพฤหัสมหาอุดเรียกได้ว่าอิทธิพลของเงินเยอะเงินมากก็ยังมีเหตุปัจจัยในการเข้ามาได้อยู่นั่นหมายความว่าต่อให้คุณเองจะมีเรื่องราวของหนี้สินเข้ามาพัวพันต่อให้คุณเองมีรายจ่ายสูงแต่ในเรื่องราวของเงินเข้าคุณก็ลุ้นได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกุมเองก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับนะครับในเรื่องราวของเงินเข้าได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะแต่รายรับของคุณก็ยังเข้ามาให้พอกับรายจ่ายอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณนั้นยังหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายไปได้อยู่นั่นเอง ซึ่งนะครับพอหลังจากในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมดาวพฤหัสจะทำการพักองศาเดินถอยหลังโคจรกันกลับมาอยู่จุดเดิมอีกครั้งในเรือนมิถุนนะครับเรียกได้ว่าช่วงจังหวะตรงนี้เหตุการณ์ต่างๆก็จะถูกคลี่คลายเกี่ยวกับภาระหนี้สินหนี้สินของคุณก่อนหน้านี้นะครับที่ยังไม่เป็นประเด็นปัญหาก็จะถูกเคลียร์กันเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกเบาใจขึ้น นะครับแต่ว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสก็อยู่ในตำแหน่งเป็นปลาก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เพราะฉะนั้นความเบาใจกันเกิดขึ้นก็จริงครับแต่ในเรื่องการเงินก็อาจจะดูแล้วการเงินยังกระปิดกระปอยได้อยู่เช่นเดียวกันแต่ภาพใหญ่ภาพรวมก็ถือว่าดีขึ้นแล้วกันครับเพราะว่าความเครียดความกังวลจวนใจหรือความเหนื่อยเกี่ยวกับการหาเงินก็จะเบาลงนั่นเองครับหลังจากในวันที่ยี่สิบสามธันวาคม ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวอาทิตย์การที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในกัมมะการงานเรียกได้ว่าจุดตรงนี้ของดาวอาทิตย์อยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนเรื่องการงานดีมากเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของคู่ครองของคุณอาจจะมีรูปแบบของการเข้ามาช่วยเหลืองานคุณหรือบางคนนะครับก็อาจจะมีเรื่องราวของการทำงานร่วมกันกับคู่ครองหรือลงทุนร่วมกับคู่ครองได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือนะครับอาจจะเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คือช่วงเวลานี้นั้นนะครับก็ถือว่ามีการเกื้อกูลกันดีหรือให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันดีระหว่างคุณกับคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรียกว่าเรื่องราวของคู่ครองคุณก็ยังอยู่ในจุดที่ดีมีความเข้าอกเข้าใจดีมีเรื่องราวของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี คุณนะครับจะมีเรื่องราวของคู่ครองย้ายนะครับในวันที่ สิบหก ธันวาอาทิตย์จะย้ายในวันที่ สิบหก ธันวาคม หลุดออกมาจากเรือนพิจิก และโคจรได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมนะครับเรียกได้ว่าตำแหน่งเป็นเทวีโชคกันเลยทีเดียว จังหวะอาทิตย์เข้าไปเป็นเทวีโชคณเรือนของพฤหัส อาทิตย์นะครับอยู่ในเรือนพฤหัสเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นคู่โชคเลยแหละครับเพราะอาทิตย์อยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่นั่นเองฉะนั้นนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนพฤหัสตรงนี้ ก็จะส่งสมผลผลลัพธ์ในลักษณะของคู่ครองคุณนั้นให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังให้คู่ครองของคุณประสบความสำเร็จแล้วล่ะก็ในเดือนนี้คู่ครองของคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายนั่นเอง และก็ได้กับการเกื้อประโยชน์เกื้อกูลมาส่งถึงคุณด้วยเช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าคู่ครองเป็นลาภาโชคลาภที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวล่ะครับ มันก็จะช่วยทำให้คุณเองนั้นจะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากคู่ ใครที่โสดอยู่นะครับก็ถือว่าตลอดทั้งเดือนนี้ลุ้นได้เสมอ ใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับคู่คนใหม่ที่เข้ามาในชีวิต ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าจะได้รับโอกาสที่ดีกันเกิดขึ้น เกี่ยวกับการที่คุณจะได้รับคู่ที่ support สนับสนุนกันเกิดขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ก็ต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีกุมนั้น ถือได้ว่าอาจจะเป็นเดือนที่ดูเหนื่อยหน่อย อาจจะเป็นเดือนที่ถูกคุณแย่ๆสักนิดนึง มีประเด็นปัญหากันเกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆ เกิดขึ้นนั่นเองนะครับคุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาไปทีละเปราะสองเปราะนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องการันตีได้อย่างหนึ่งเลยแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของอุปสรรคต่างๆนั้น คุณแก้ไปได้หมดเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ